หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นเหมือนอาร์ตบุ๊กกึ่งประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตุ๊กตุ่นในประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์ รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะเป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใดเพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมารีวิวหนังสือทอยเส้นเล่นตุ๊กตุ่นค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นเหมือนอาร์ตบุ๊กกึ่งประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตุ๊กตุ่นในประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์ จัดทำโดยป่า X คุณมดไวตามิวและคุณกบประจักษ์ผู้เชี่ยวชาญและช่ำชองในการเล่นตุ๊กตุ่น ก่อนอื่นเลยนะคะตุ๊กตุ่นคืออะไรเด็กสมัยปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะคะถ้าเอาแบบง่ายๆเนี่ยมันก็คือ figure ที่เราสะสมกันในปัจจุบันนั่นแหละค่ะแต่ย้อนกลับไปนะคะสัก 4-50 ปีก่อนเนี่ยจะอยู่ในช่วงทศวรรษที่ 80 ก็จะเป็นตัวการ์ตูนฮีโร่แข็งๆทำจากพลาสติกมาให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นแล้วมันก็เกิดการละเล่นที่เรียกว่าทอยตุ๊กตุ่นขึ้นมา ทีนี้นะคะก็กลับเข้ามาที่หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเล่าประวัติความเป็นมาของตุ๊กตุ่นในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยทั้งการละเล่นการสะสมแล้วก็รูปแบบการวางขายของตุ๊กตุ่นในช่วงเวลาต่างๆที่เราเนี่ยจะพบว่าหลายตัวก็ยังมีความนิยมในปัจจุบัน เช่นพวกซูเปอร์โรบอทอุลตร้าแมนมดแดงเป็นต้นค่ะ นอกจากเนื้อหาหลักที่เล่าเรื่องราวของตุ๊กตุ่นโดยตรงแล้ว ก็ยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเสริมถึงเรื่องราวของ character ที่มาเป็นตัวตุ๊กตุ่นด้วย จุดเด่นที่เกาลัดเห็นชัดๆในหนังสือเล่มนี้นะคะคือการเล่าเรื่องค่ะมันได้อารมณ์เหมือนเราเนี่ยฟังญาติผู้ใหญ่มาเล่าถึงความสุขวันวานซึ่งมันก็ทำให้เราพบว่าความเรียบง่ายในความสุขเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นไปเป็นมาอย่างไรแล้วก็หาความสุขเรียบง่ายแบบนั้นเนี่ยไม่ได้อีกแล้วในเวลาปัจจุบันค่ะ จุดเด่นอย่างที่2ก็คืออาร์ตค่ะการจัดหน้าเนี่ยทำได้เรียบร้อยสะอาดตามีความอ่านง่ายสะอาดตาแล้วก็มีภาพตุ๊กตุ่นมาในหลายรูปแบบด้วย ภาพรวมหนังสือทอยเส้นเล่นตุ๊กตุ่นจัดว่าเป็นหนังสือที่ดีนะคะสำหรับคนที่ต้องการตามหาอดีตที่เคยผ่านการเล่นแบบไทยและในแง่มุมประวัติศาสตร์ ถือว่าเป็นจดหมายเหตุในมุมเล็กๆของคนที่เคยมีความสุขในการละเล่นแบบเด็กๆในยุค 70-80 ค่ะ ปัจจุบันนะคะตุ๊กตุ่นเนี่ยก็ยังมีขายอยู่เก่าลัดเนี่ยเคยเห็นตามร้านค้าหน้าโรงเรียนแต่รูปแบบเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจากแบบดั้งเดิมแล้วค่ะ ข้อมูลหนังสือทอยเส้นเล่นตุ๊กตุ่น160 หน้านะคะสีสีทั้งเล่มราคา 666 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะก็ติดต่อ Atakito Shop เดี๋ยวเกาลัดเนี่ยจะลงลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดก็ขอลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ